สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนครับมื้อนี้ช่องฮักนกชาแนลครับพาพี่น้องมากินอาหารอีสานบ้านๆครับแต่บ่บ้านปานใดได้อพี่น้องเอ้ยแกงหน่อไม้ใส่อึ่งครับใส่อึ่งไข่ตัวใหญ่ๆครับเป็นขะแนงหน่อไม้
เนี่ยพี่น้อง พ่อดำพาเฮ็ดนะพี่น้องแกงหน่อไม้ใส่อึ่ง
เพิ่งพี่น้องอึ่งที่เราต้มมาก่อนนะครับจังแกงใส่เพราะว่ายานเพิ่นนั่นเปื่อยเนาะ แล้วก็สิมีเห็ดครับเป็นเห็ดปวกนี่พี่น้องเห็ดปวกดอกใหญ่ๆนี่ให้พี่น้องเขาเบิ่งนะครับนี่ เห็ดปวกหรือว่าเห็ดโคนเนาะเห็ดเฟืองแน่ผักขะแยงแน่ผักค้าแน่ครับแซ่บๆไปลงมือเลย
เห็ดเฟือง
หิวเลยครับ
ขะแนงหน่อไม้ดิเอามาให้พี่น้องเบิ่งแหน่สิ
โอ้ คือระเบิดเฮ็ดได้บ่วงระเบิดก็บ่มี
เขาครับ โอ้แมงวันคือหลายแท้ ขะแนงหน่อไม้เด้อค่ะพี่น้องจากทางเพจฮักนกชาแนลเด้อค่ะ
พี่น้องท่านใดสนใจนะครับ
ขนาด 300กรัมเด้อค่ะพี่น้องตัวนี้เด้อหน่อไม้หวานไปถึงแกะกินได้เลยพี่น้องถ้าว่าพี่น้องบางคนก็คือถ้าแกงก็คือแกะแล้วก็แกงเลยเลยค่ะ แบบนี้ค่ะ ที่เอามาแกงนี่ ถุงเดียวบ่พอดำ
แม่น
ได้หลายอยู่นะคะ
ผักข้างเคียงหลายๆครับ บักบวบ อึ่ง
ใส่อึ่งนำ พี่น้องว่าไม่ใช่บ่เบื่อบ่พี่น้องบางคนว่า อู้แมงวันขึ้นมาหลายแท้เนาะแกงหน่อไม้ยามใดน่ะมานำ
น้ำผักขา ผู้เพิ่นบ่กินต้องขอโทษขออภัยครับ พูดนะ ไข่ใหญ่ๆเลย
แม่นกจองตัวนี้เบื่อเอาอยู่
กินแต่หน่อไม้
หึ
เฮ็ดกับหน่อไม้กันกิน
แจ่มมะเขือแซ่บ
อาเบอร์บ่มากินอึ่งพี่น้อง ไข่ล้วนๆเลยพี่น้อง เอานะ เบอร์บ่กินอันนี้บ่จิ้ม แซ่บคือเก่า
แซ่บคือเก่า ตัวให้ไข่ใหญ่ๆ
พี่น้องว่าคือบ่ให้อาเบอร์กิน อึ่งเนี่ยเพิ่นว่ามันน่ารักฮะ
เอาเบอร์บ่กินอึ่ง แกงข้าวหน่อไม้ก็แซ่บไข่
ค่ะ
อันนี้กลมๆนี่เห็ดเฟืองครับ
จับไข่อึ่งแม่ปื้อๆเลยมือ
อันนี้คือลูกโดดครับ
ลูกโดดก็เป็นนั่นนะ
ขออนุญาตใช้มือได้พี่น้อง
เบอร์
ข้าวหลาบ
เอาปะ
ข้าวบัด ตาบักใหญ่หนึ่ง
ใส่เบิดโตมันก็น่าตัวนี้ คือสิพอดีคำอยู่ครับ ตัวไข่ พอดีบ่แม่นเนาะเรือใหญ่โพด
แล้วแต่พอดำ
มาลองเบิ้งครับ
กันว่าตัวนี้สิบ่พอดีเลย
เบื่อบ่ ว้า น่ากินแห้ง เบื่ออยู่ ลองบ่
กันว่าเอาหัวมันนะ
แซ่บ
ไข่แต่มันอุ่น แกงใหม่ๆอ่อนๆครับมากิน
ขะแนงหน่อไม้อ่อนๆ แกงหน่อไม้มื้อ
ขออนุญาตบ่เว้าหลายครับเนี่ย ของมากพี่น้อง เห็ดปวก หวาน
แม่นกอยากกินเห็ดปวก มากินเห็ดปวก ผัก คุณน่ะ
สุดยอดเลย
หาเห็ดก่อน
ใส่ทั้งผักคะ ใส่ทั้งผักขะแยงครับนี่
พ่อดำคือบ่เว้าหลายเลยมื้อนี้
ผักขะแยงน้ำหอมครับ
เบอร์อยู่ค่ะ เอาปะ
เอาแต่ไข่
ไข่
ไข่มันอร่อย
ไข่มันอร่อยบ่
พอดี
ไปลำหาไข่อึ่งให้กินแน่
หันกินที่แรกบ่กินเด้
พอดีคำ
อื้อหือ
ดีบ่พอดีคำใหญ่
กินปลาละเบิดก่อนนะ
นอกกันขออีก
มึงข้าวเบื่อข้น
แม่เขา
<laughs> อาเบิร์ดกินไข่อึ่ง แม่นกอยากได้ตัวน้อย นี่ กินเข้าไป
กินเพื่อครับมื้อนี้ ขะแนงหน่อไม้อ่อนๆ
พี่น้อง คนน่ะ คนน่ะ แซ่บบ่เบิด
ครับ
เอานี่เด้อ เอาให้ มุมบ่เลยกินอึ่งพี่น้อง
แซ่บจักโลกระเบิด
หลาย มันนัก
ใส่สู่อย่างสู่แนวมันก็แซ่บแล้วนะ
ข้าวสิเบิดติ๊บอยู่แล้วนี่
ข้าวสิเบิดติ๊บ
มากินหยังข้าวบ่ติ๊บ
แกงฮวก
แกงฮวก
แต่ว่าข้าวติ๊บน้อย แกงฮวก
หน่วยใหญ่ๆครับมื้อนี้
แกงฮวกก็แซ่บนะเบิดน่ะ
โอ้ ข้างใน
แกงหน่อไม้ ใส่มะเขือหน่อยมันสิแซ่บแฮงพี่น้อง มันสิหวานเข้ากันนะแม่
อยากกินผักขา
คุณน่ะ ขะแนงก็งามงามครับ
เบิด ผักขางามๆ
แซ่บ เนี่ย บ้านๆ เฮาก็คือแกงหน่อไม้นี่แหละพี่น้อง ยามนี้ แกงหน่อไม้ไฟไหม้เพิ่นว่ายามนี้ กับหมกบวบหมกอือพี่น้อง
แซ่บ
เป็นไงเบอร์
แซ่บ
บ่เว้าเลย
ลูกโดดแม่นกทุบใส่พี่น้อง เอ้า
<laughs>
เฮาใส่ลูกโดดมันก็สิหอมไปอีกแนวหนึ่งนะแม่นก
ผักขาพี่น้อง ผักขา ผักขา เอาเบอร์เฮ็ดหยัง
เอาเข้า
เข้าเลยมือ
มุมแห้งเลยมือแม่นกนะ
มือกัน
เบิ่งพี่น้อง เต็มกระโตกบักใหญ่ครับน้องยาน
มึงเนี่ย ตรงนี้ ตอนนี้ก็ยังใหญ่อยู่เลย
ยังใหญ่อยู่เลย
สด เบอร์สดซอยไหม
กินน้ำรองคอก่อน
พ่อแม่นกว่ามะอือมันแซ่บ มันหวานครับ
คนละมันคืออึ่ง
เนาะ เมื่อสองตัวเลย
อึ่งหน่อย
พ่อดำจัดให้สองตัวแล้วครับ
พ่อดำคือบ่อึ่งใหญ่มาให้พี่น้องเบิ่ง
เย็นมากเลย อากาศเย็น เยี่ยม
เอาแม่นฝนสิตกบ่แม่นก คือลมมา
ฝนตก
ได้ข่าวว่าพี่น้องทางกรุงเทพฯฝนตกห่ำเพิ่นว่า
จำได้ยินข่าวอะ
มันสิจกให้
ฝันไปเองหรือเปล่า
คือเนาะ
พี่น้อง ทั้งผักขาทั้งผักขะแยงครับ
โอ้โห เขาจะ
จัดหนักจัดเต็มมาเลยครับ โอ้เอาเลยนะเบ้อ
เริ่มอิ่มแล้วได้กัน เริ่มอิ่มหัวดำ
ไม่อิ่ม
กันสิกินหลาย
อิ่มแต่หยุดบ่ได้
เห็ดปวกพอดำ เบอร์มาเห็ดปวกนะ
เบอร์สี่เมืองหรือเปล่า
เอาบ่
เราเคยชิมอ่ะ
เอาบ่
ครับ มันเข้ากันแห้ง
แถบแห้งเนาะ
ไปกินหลายคำ ไปกินหลายคำ
แกงมอยใหญ่พี่น้องเลย
เอาอีกบ่
พริกลูกโดดอะเบอร์ นะ เอาขะแยงนะพ่อดำ
พ่อดำ ใช่ป่ะ
กินได้บ่เปิดบ่เบื่อครับ
มันลงเอง
แกงหน่อไม้บ้านเฮา
ค่ะ
พี่น้องท่านใดสนใจครับ อย่าลืมทักเข้ามาครับว่าสิเป็นอึ่งว่าสิเป็นหน่อไม้ว่าสิเป็นไข่มดแดงเนาะครับเนาะใส่กับบรรยากาศบ้านๆครับมื้อนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนลมแหน่จักหน่อยครับ
คนหน่อยหิวข้าวพี่น้องมัน
บรรยากาศสดๆโอ้ถือว่าเบิดหลายพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เหลืออยู่ดอกหน่อยหนึ่งเนาะ ฝากพี่น้องได้ไหมเนาะ
ฝากพี่ฝากน้อง อุดหนุนอึ่งแม่ไข่ในเด้อค่ะพี่น้อง อึ่งไข่แล้วก็เขียดขาคำขะแนงหน่อไม้สมงัว แล้วก็สมตีนงัวแล้วก็ยังอีกของเบิร์ดค่ะนะ
โอ้แคบหมู
ไข่มดแดงกับ
หมูกรอบ
หมูกรอบเด้อค่ะพี่น้อง
ครับเอาสำหรับมื้อนี้ครับผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยไว้ก่อนครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับขอให้พี่น้องเฮามีความสุขความเจริญครับคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาครับร่ำๆรวยๆถูกหวยรวยเบอร์ครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ